สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่ม็อบทะลุฟ้านั้นได้มีการจัดการชุมนุม แล้วก็เคลื่อนขบวนไปบริเวณหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ การเคลื่อนไปนั้นเนี่ยครับไปเรียกร้องกดดันให้พรรคร่วมรัฐบาลลาออกจากการร่วมรัฐบาล ในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ว่าการกดดันนั้นไม่ได้ทำเพียงแค่ยื่นหนังสือหรือว่าไปปราศัยบริเวณหน้าพรรคนะครับแต่ว่ากลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ ไปแสดงพฤติกรรมกักขระ การขว้างปาสี นะครับสิ่งของใส่ป้ายของพรรค ทำลาย นะครับ ป้ายและก็ข้าวของต่างๆของพรรคจนได้รับความเสียหายนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีกัน นะครับ เรื่องนี้ปรากฏว่า คุณนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ ก็ได้ไปเขียน เฟซบุ๊ก เอาไว้ ว่านี่หรือเสรีภาพ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ให้สิทธิประชาชนที่จะชุมนุมได้ภายใต้กรอบแห่งกฎหมายแต่ต้องเป็นการชุมนุมโดยสันติไม่ใช่การชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงลุงตู่ไม่ลาออกตามแรงกดดันก็หันไปกดดันพรรคการเมืองให้ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลด้วยการสาดสีทำลายข้าวของของพรรคการเมืองอย่างนี้หรือแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ การชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสาต้องไม่ใช่การทำลายให้เสียหายแต่มันคือความรุนแรง ละเมิดสิทธิของคนอื่นประชาธิปไตยต้องเคารพคนที่เห็นต่างไม่ใช่การข่มขู่คุกคามบังคับให้คนอื่นยอมตามม็อบวิธีการเช่นนี้คือเผด็จการทางความคิดไม่ใช่เสรีภาพไม่ใช่ประชาธิปไตย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คำว่าประชาธิปไตยนั้น ก็ต้องเคารพความเห็นต่างไม่ใช่ว่า พวกตนอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าพวกตนอยากจะไปทำลายข้าวของของใครก็ได้ไม่ใช่ว่าพวกตนจะไป ด่าว่า ด่าทอใครแบบเสียเสียหายหายก็ได้อันนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยนั่นเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนี่คือชัดเจนที่คุณนันทิวัฒน์สามารถบอกว่านี่มันเป็นเผด็จการทางความคิดไม่ใช่เสรีภาพไม่ใช่ประชาธิปไตยและก็ต้องฝากเรื่องนี้ไปยังบรรดานักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายที่ออกมาปกป้องพวกเคลื่อนไหวทางการเมืองก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ บอกว่าตำรวจนั้น ทำรุนแรงบ้างละที่เวลาแบบนี้ถามว่าองค์กรเหล่านั้นไปอยู่ไหนที่ม็อบนั้นเนี่ยนะครับไปทำลายข้าวของไปขว้างปาไปสาดสีเทสีใส่พรรคการเมืองต่างๆแบบนี้คุณยังจะปกป้องม็อบหรือไม่และพวกคุณหดหัวอยู่ที่ไหนแทนที่จะออกมาเรียกร้องเนี่ยนะครับ ว่าคนเหล่านี้ทำผิดกฎหมาย คนเหล่านี้ไปละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นทำไมพวกคือพวกคุณยังคงเงียบอยู่แบบนี้